รอหรือยัง <laughs> สวัสดีครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับ แน่นอนวันนี้ผมต้องมีเมนูเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมันมาฝากคุณพ่อบ้านแม่บ้านแน่นอน ยุคนี้นะมันเป็นยุคที่แบบเร่งเร่งรีบเนาะนะฮะจะไปทำงานไปเรียนนะฮะ อย่างเงี้ยมันบางทีมันก็ไม่มีเวลาที่จะเตรียมวัตถุดิบที่มาทำกับข้าวเนาะเพราะฉะนั้น ร้านเฟรชมาร์ทหรือว่ามินิมาร์ทเนี่ยก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะสำหรับคนที่ มีเวลาจำกัด แล้วอาหารที่อยู่ใน ร้านเหล่านี้ตอนนี้ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่เลยนะคือเขาพยายามทำมาแข่งกันแล้วรสชาติมันก็ใช้ได้เลยอย่างวันนี้ ผมแวะไปที่ ซี พี Fresh Mart มาเนาะ เมื่อก่อนผมก็ไปซื้อขาหมูเยอรมันมาปรากฏว่ามันสุดยอดเลยมันใช้ได้เลย ผมไป เจออันนี้ผมอยากทำนานละ หมูดำคุโรบุตะเนี่ยมันเป็น ซี่โครงหมูดำอันเนี้ยนะ ซี่โครงหมูดำเนี่ย น้ำหนักห้าร้อยกรัมก็ครึ่งกิโลเนาะครึ่งกิโลเนี่ยราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท ถ้าเราไปกินร้านอ่ะ มันต้องแพงกว่านี้แน่นอนไหนๆเราก็มีหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วเนี่ย เราก็สามารถทำได้คือเราซื้อมาเนี่ยเราไม่ต้องไปปรุงไม่ต้องไปหมักอะไรมันเลยอะครับ เนี่ยนะเดี๋ยวมาลองดูว่ามันมัน มันมันมีอะไรบ้าง เนี่ยนะครับหมูดำ ซี พี คุโรบุตะนะฮะอันนี้เป็นแบบ พร้อมปรุงเลยนะฮะเนื้อนุ่ม นะครับ เนื้อชุ่มฉ่ำเนี่ยเขาบอกว่าอย่างนี้ ครึ่งกิโลก็หนักอยู่เหมือนกันนะอ่ะ มันจะซีนมาสองชั้นครับถ้าคือแช่แข็งมาเนี่ยเราจะต้องละลายน้ำแข็งก่อน ละลายน้ำแข็งก็มีหลายวิธี เราจะเอาแช่น้ำ เฉยๆเอาไปละลายในไมโครเวฟ หรือว่าเอาไปละลายในหม้อทอดไร้น้ำมันก็ได้แต่ว่าผมอ่ะ จะชอบเอาแช่น้ำไว้ก่อน คือไม่เปลืองไฟแล้วก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรขนาดนั้น เนี่ย แผ่นยาวอยู่นะ อันนี้คือจะใส่ในหม้อทอดทั้งชิ้นก็คงไม่ได้คือจะต้องหั่นนะครับ อันนี้ มันยังไม่ละลายพอเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะเอาไปละลายน้ำแข็งก่อน เวลาละลายน้ำแข็งก็ง่ายๆเลยเนาะถ้ามีของแช่แข็งมาเนี่ยผมก็จะ แช่ไว้อย่างนี้เลย ให้จนกว่ามันอ่อนนุ่มอะครับไม่มีเกล็ดน้ำแข็งอะไรติด อยู่ข้างในอะ ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงก็ละลายไปนะครับเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเนาะ อ่ เห็นไหมครับ พอละลายปุ๊บ พวกซอส พวกอะไรพวกนี้มันก็เป็นน้ำเลยเห็นไหม เนี่ย อ่า เตรียมหม้อทอดแล้วนะครับ ของผมเป็น Haier นะ เล็กๆประมาณ สองจุดห้า ลิตร แล้วเวลาทำอะไรที่มันมีซอสอย่างเงี้ยครับ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ เจ้ากระดาษฟอยล์เนาะ กระดาษฟอยล์ก็ สามารถใส่ได้ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ค่อยๆวางอย่าอย่าให้มันรั่ว เพราะว่ามันมันเป็นซอสเนาะ คือถ้าเราวางบนตะแกรงไปเลยเนี่ยซอสเราจะเทลงไปไม่ได้นะ ขอลองเทไปก่อนนะ เดี๋ยวจะเอามีดผ่าทีหลัง ให้เห็นไปเลยว่ามัน มันใหญ่อะเห็นไหม มันใหญ่ล้นหม้อ เพราะฉะนั้นประมาณครึ่งหนึ่งก็น่าจะพอ นะ จะทำทีละครึ่งแล้วกันนะครับ ไม่อยากให้มันโดนฟลอยด์ ได้ละ ส่วนอันนี้ก็เอาไว้ทำรอบที่สองนะครับ ได้อย่างนี้แล้วก็ไปใส่ในหม้อทอดเนาะ ใส่ในหม้อนะ อุณหภูมินี่ตั้งไปที่สองร้อยองศาเลยนะครับเวลา สิบห้านาที สิบห้านาทีผ่านไป จะ ดูกัน อือหือ อย่างนี้ต้องซูมเนาะ อ่ะ เห็นไหมครับอืม เดือดปุ๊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 ดเลยเนาะ ไปเอาไปใส่จานกันดีกว่าหิวแล้วไม่ไหวละ อืม ดูซอสมันเดือดดิเนาะ อันนี้ครึ่งเดียวนะ ไม่ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะ ปัญหาคือตอนเอาออกนี่แหละ เพราะมีน้ำซอสอยู่มันเลยไม่ติด มันเลยไม่ติดฟลอยด์ เดี๋ยวจะลอง หยิบฟลอยด์ออกมาเนาะ เพราะว่า ฟลอยด์เนี่ยเวลาใส่ในหม้อทอดไร้น้ำมันมันมันไม่ได้ร้อนไปด้วยนะ และที่สำคัญมัน หม้อทอดไร้น้ำมันเราก็ไม่ได้เปื้อนเยอะด้วย นี่คือซอสบาร์บีคิว ที่เราเทลงไปด้วยเมื่อกี้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวมันเยอะไป นี่นะครับ ควรกลุ่นๆเลย อ่ะ อันนี้ก็จะมาชิมให้ดูแล้ว นะครับ เรื่องถนัดที่สุดคือการกินเก่งที่สุดแล้ว ทำงานยังกระย่องเบากินข้าวยังกระโจน <laughs> ฉายา นะฮะ ก็ใช้ยังไงล่ะช้อนนี่ก็ไม่ถนัดด้วย โอ้ เนื้อมันนุ่มอย่างที่เขาบอกจริงๆด้วยเนาะ เดี๋ยวลองมาดูใกล้ๆเนี่ย คือเนื้อเนี่ยมันแบบ ไม่ติดกระดูกเลยนะกระดูกเนี่ยเราเรากลัวเนื้อมันติดเนาะ แคะออกยากอะไรเงี้ยแต่เนี้ยนุ่ม นุ่มแล้วครับ เนี่ย เอามีดแค่สับสับสับมันก็นุ่มแล้ว มันชิมก่อน นุ่มมากอะนุ่มแบบ เหมือนตุ๋นมานานแล้วนะ สุกนะมันสุกอยู่แล้ว อันนี้กำลังพูดถึงการหมักและความนุ่มของเขา นุ่มมากเลยจริงๆครับ อันนี้เป็นเมนูที่สองรองจาก ขาหมูเยอรมันเนาะ ที่ไปซื้อมา ที่คุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านไม่ควรพลาดเลยนะนี้ อืม ซอสนี่ก็หอมแล้วก็ ออกแนวอะไรอ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ <laughs> ออกแนวซอสมะเขือเทศผสมคือมันลงตัวเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้การันตีใครไปซื้อมาทานได้ อร่อยด้วยนะครับขอบคุณที่ ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็กดติดตาม Family Man พ่อบ้านงานครัวนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมา จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆจากหม้อทอดไร้น้ำมันแล้วก็งานบ้านที่ผมทำทุกวันอยู่เนี้ยนะครับอ่ะอันนี้ ใครอยากลองก็ลองไปดูที่ ซี พี Fresh Mart ละกันนะฮะวันนี้ขอบคุณนะครับที่ได้เข้ามาดูกันนะฮะสวัสดีครับ